Daily Hug สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรากันนะคะ
นี่พวกแก พวกแกเห็นไอ้เค้กเด็กใหม่หรือยัง เขาพูดกันทั้งโรงเรียนเลยนะ ว่าจะได้มาเป็นดรัมเมเยอร์แทนแกอะไข่มุก
ฉันว่าไม่หรอกมั้ง ไข่มุกออกจะสวยและขยันซ้อมหนักขนาดเนี้ย แถมได้เป็นดาวโรงเรียนด้วยนะแก
มันก็ไม่แน่นะ ขนาดครูยังพูดกันเลยว่าเค้กอะสวยน่ารัก เราเห็นเวลาเค้กเดินมา พวกผู้ชายมองกันตึมเลย
จริงเหรอแก งั้นตำแหน่งดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนอะต้องตกเป็นของยายเค้กแน่เลยอะแก ไข่มุกทำยังไงกันดี
เป็นฉันนะ ฉันไม่ยอมหรอกไข่มุก
ถ้าหากเค้กเขาเก่งและดีพออ่ะ ฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอก ฉันว่านะ ทุกอย่างอ่ะมันแล้วแต่ครูเห็นสมควรอ่ะ
จ้าแม่นเอกแสนดี
ที่ไข่มุกพูดมาก็ถูกและมีเหตุผลนะ
จ้าแม่นางเอกคูณสอง
เอ้าครูทีสวัสดีค่ะ
แม่เมื่อกี้ครูทีมาบ้านเราทำไมอะ
โอ๊ย มาจ่ายดอกเบี้ยน่ะ
แม่เขามากู้เงินแม่เหรอ
โอ้ยครูแกน่ะมากู้ฉันตั้งนานละ เนี่ยเพิ่งมาจ่ายดอกเบี้ย ไม่รู้เอาเงินไปใช้อะไรกันนักกันหนา
แกล้งทำมาเป็นเด็กเรียน ชอบทำตัวให้มันดูดี ฉันจะบอกอะไรให้นะ อย่าคิดมาแข่งกับฉัน
ฉันไม่เคยคิดจะแข่งอะไรกับเธอเลยนะ นี่เธอกำลังเข้าใจฉันผิด
จะมาทำตัวไร้เดียงสา ก็ไปทำกับคนอื่น อย่ามาทำกับฉัน จริงๆ แล้วถ้าจะเทียบหุ่นหรือหน้าตา ฉันก็ไม่ได้ด้อยกว่าแกตรงไหน ฉันสวยกว่าแกตั้งเยอะ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งตำแหน่งดรัมเมเยอร์ต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น
แม่ ครูทีเนี่ยเขาติดหนี้แม่เยอะเลยเหรอ
แกถามฉันทำไมอ่ะ
ก็สงสัยเฉย
10,000ไม่เยอะหรอก เนี่ยจ่ายมาจะครบต้นครบดอกละ ก็เหลืออีกไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ
ๆ งั้นเดี๋ยวหนูไปข้างนอกเลยดีกว่า แม่จะเอาอะไรไหม
แกจะกินอะไรก็กินเถอะไม่ต้องซื้อมาเผื่อฉันนะ
โอเค
แล้วตกลงว่าปีนี้ใครจะได้เป็นดรัมเมเยอร์คะครูที
อืมเท่าที่ผมดูรายชื่อนะครับน่าจะเป็นไข่มุกกับเค้กนะครับ ผมว่าไข่มุกมากกว่าครับผมเพราะว่าไข่มุกอะ ไม่ต้องซ้อมอะไรมากมายไข่มุกเก่งอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเค้กอะ น่าจะคงซ้อมอีกเยอะเลย
อืม แต่ถ้าเอาความสวยความฮอตเนี่ยก็ต้องเป็นเค้กเขานะคะครูทีเพราะเป็นเด็กเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่น่าจะดูตื่นตาตื่นใจกว่าค่ะ
นั่นแหละครับผมตัดสินใจยากมากเลย ไข่มุกก็ดี ส่วนของเค้กก็ดี เดี๋ยวผมไปคุยกับเด็กทั้งสองก่อนนะครับเผื่ออะไรมันจะง่ายขึ้น
โอเคค่ะ
ครูทีค่ะสวัสดีค่ะ
นั่งลงกันสิเค้ก
ขอบคุณค่ะ
หนูรู้มาว่าครูเป็นหนี้แม่หนูใช่ไหมคะ ถ้าครูให้หนูเป็นดรัมเมเยอร์ หนูจะบอกแม่ให้ยกหนี้ทั้งหมดให้ครูค่ะ
เธอรู้มาจากไหนเค้ก
พอดีหนูได้ยินครูกับแม่คุยกันนะคะ
เธอพูดจริงเหรอเค้ก
เรื่องแค่นี้ก็ไม่ได้ยากไปใช่ไหมคะครูที
อ๋อครูใบเตยเชิญทางนี้เลยครับผมเพิ่งคุยกับเค้กเสร็จครับ
อ้าวครูใบเตยสวัสดีค่ะครูใบเตยจ้ะ
ครูใบเตยครับ ปีนี้ผมคิดว่าคนที่น่าเหมาะสมที่สุด ที่จะเป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนเรา ผมเลือกเค้กนะครับ
ครูทีหนูขอทราบเหตุผลหน่อยได้ไหมคะ ทำไมต้องเป็นเค้กล่ะคะ
ไข่มุกเธอเป็นมาหลายปีแล้วนะ ถ้าเรามีดรัมเมเยอร์ใหม่มาโรงเรียนของเราจะถูกจับตามองมากยิ่งขึ้น
แน่ใจเหรอคะครูทีว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นเค้กจริงๆไหนครูทีบอกว่าไข่มุกเป็นเด็กดีแล้วก็ขยันซ้อมไงคะถ้าเราเลือกเค้กเราก็ต้องมาเสียเวลาในการฝึกซ้อมกันอีกนะคะครู
ครูใบเตยพูดแบบนี้หมายความว่าไงครับผม
ก็ดิฉันกับไข่มุกได้ยินครูคุยกับเค้กว่าถ้าให้เค้กเป็นดรัมเมเยอร์เค้กจะขอให้แม่ยกหนี้ให้ครู ทำไมครูทำแบบนี้ล่ะคะ ครูเอาเรื่องส่วนตัวมาตัดสินแบบนี้ไม่ได้นะคะครู วันนี้มันอาจจะเป็นแค่เรื่องดรัมเมเยอร์แต่ถ้าในอนาคตมันเป็นเรื่องที่สำคัญกว่านี้ล่ะคะถ้ามันเกิดผลตามมาครูจะรับไหวไหมคะ
ขอโทษนะครับผมคิดเรื่องตัวเองมากเกินไป ขอโทษนะครับผมคิดพลาดไปแล้ว
ว่าครั้งนี้เป็นบทเรียนละกันนะคะครูที ส่วนเธอเค้กต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะ ถ้าเธออยากเป็นดรัมเมเยอร์เธอก็ต้องขยันซ้อม อย่างไข่มุกเขาก็มาซ้อมทุกเย็น ต่างจากเธอที่ครูไม่เคยเห็นมาซ้อมเลย
หนู
ขอโทษค่ะครูใบเตย หนูก็แค่อยากชนะเฉยๆ หนูไม่คิดว่าการเป็นดรัมเมเยอร์มันจะซ้อมหนักขนาดนี้
เธอคิดผิดแล้วเค้ก ครูไม่ต้องการคนที่อยากเอาชนะ ครูอยากได้เด็กที่ขยันแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อม นั่นแหละ คนที่ทั้งโรงเรียนจะยอมรับ
โทษนะไข่มุก เราก็แค่อยากจะชนะเธอเท่านั้นเอง
ไม่เป็นไรนะเค้ก เดี๋ยวเราไปซ้อมด้วยกันก็ได้